จังหวัดน่านจัดการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ภาคเหนือ เมื่อวันที่ สามถึงห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด็กเหนือรักถิ่น สืบศิลป์หัตถกรรม เทคโนโลยีก้าวล้ำ นำภูมิปัญญาสู่สากล ดอกเตอร์อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีเปิดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเหนือ จังหวัดน่าน ณ ข่วงเมืองน่าน วัดภูมินทร์ จังหวัดน่าน พร้อมด้วยผู้บริหารสพฐและคณะ โดยมีคณะผู้บริหารการศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนในจังหวัดภาคเหนือเข้าร่วมงาน นายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน กล่าวต้อนรับสู่จังหวัดน่าน และชมการแสดงของนักเรียนที่แสดงออกถึงศักยภาพที่เป็นเลิศทางศิลปะ ดนตรี ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดน่าน พร้อมด้วยพิธีมอบธงให้กับเจ้าภาพ การจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเหนือ ณ จังหวัดตาก การจัดการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เป็นเวทีที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออก เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพ ผ่านกระบวนการบูรณาการความรู้ ทั้งทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และวิชาการ ศิลปะดนตรีอย่างสร้างสรรค์ และนำความรู้มาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนนักเรียน เกิดประสบการณ์ที่จะนำไปใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคต นอกจากนี้ กิจกรรมนี้ยังเป็นเวทีแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี ของครูผู้ดูแลนักเรียน ให้ได้รับแนวทางการพัฒนานักเรียนในพื้นที่ต่างกัน นำไปสู่คุณภาพผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ บรรยากาศแห่งรอยยิ้ม ความสุข ความประทับใจ ที่ได้แสดงออก และส่งผลถึงการพัฒนาตนเอง ให้คิดเป็นทำเป็น เรียนรู้และพึ่งตนเองได้ในอนาคต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตในจังหวัดน่าน ขอขอบคุณความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ที่ส่งเสริมสนับสนุน การจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ภาคเหนือจังหวัดน่านในครั้งนี้
แข่งเรือลือเรื่องเมืองงาช้างดำจิตรกรรมวัดภูมินทร์แดนดินส้มสีทอง